แม่คำสวัสดีค่
จ้า
สวั
ะ
หวัดดีจ้าจ้าหวัดดีจ้า
สดีนะครั บสวัสดีครับ เนี่ยเขาจ่อๆก็
เอาลุงเจ้าคือมาได้
ไม่บ่นั่นฮะ
เจ้าคือว่าน้ำท่วมทางน้ำท่วมเขาท่วมหน้าเจ้าเบิดเจ้ามาทางใดทางบ่ขาดบ่ลุง
ขาดเป็นบางมองแต่ว่าถนนไงท่านได้ขาดอยู่
เฮ็ดได้ไดสิได้กินข้าวบัดนี้ปีนี้
ขอเอา
ขอน้ำพาย
ขอน้ำบ้านนั้นบ้านนี้
เฮ้ยเว้าแต่นายเด้อพี่น้อง
ซื้อบักแตงไปหาขอเข่า หาเอาน้องไม้ไปหาขอเข่าเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านลุงเฮงอยู่ใกล้เขื่อน น้ำเขื่อนขึ้นมาหน้าน้ำท่วมหมดอันเพียงข้องเพียงเอิกน้ำ
ท่วมหัว
แหม
ท่วมอยู่ดอกจาก2 เมตร
โอ้
จากพื้นให้น้าขึ้นมา2
บ่ได้กินเลยนี่
เมตร บ่ได้กินข้าวน้าเจ้าของดอกปีนี้สิได้กินข้าวงามที่สุด
อย่าไป
ข้าวน้าเจ้าของมันมีในหญ้ามีอันนั้นกับบ่
ปีนี้สิได้กินข้าวที่หนึ่งบ่
วันนี้กินข้าวอันดับหนึ่งข้าวเกรดเอ ปีเนี่ย
ฟังนะพี่น้องแล้วว่าน้ำท่วมเขาแล้วว่า
ดูแล้ว เบิ่งสถานการณ์แล้ว
เอ้ยขับขึ้นเนี่ยแต่ว่า
สุดยอดเลยปีเนี่ย เสียสิฮอดเดือนตุลาย่านได้ง่ายบ้านนี้โยมที่ถ่วมฮอดบ้านนะ
มาหา เอ้ย
แม่คำโชคดีบ่งวดนี่
บ่จ้ะ
เมื่อสุดท้ายเนาะเมื่อสุดท้ายอันผมทาอัน
อืม
ว่าลูกสาวแม่คำ
ลูกสาวบ่ฝัน แต่ว่าอันก็เครียดคือกันว่า โอ้ย คือบ่ให้โชคแม่แน่เนาะว่าซั่น เบิ่งวันที่1อีกมันสิฝันบ่ว่าซั่นเออเดี๋ยวเขาก็ให้เองหรอกว่าซั่น
คือได้ยินว่าอั่นใก
ผมก็ท้า
ล้ใกล้มือว่าได้มาตามได้ยินว่าแมวขึ้นรถบ่แม่
จ้าแมวขึ้นรถ
อืม
อยู่สองมือยามมื้อเช้า ลงมาสิมาหนึ่งเขาก็นั่งหลับตาพริบๆอยู่ใส่แม่ก็หันหน้ามา
จ้า อื
อันเลขมอเตอร์ไซค์ของตาสงนั่น
ม จ้า
8512
อื
กันวนเอาอยู่หันมันก็ได้อยู่ก็มีแต่คือในใจว่าอีหล่าให้โศกแม่บ่ก็คืออยู่แต่ว่าบ่เว้าออก
ม มันก็ 12 ตรงๆเลยล่ะเนาะ คันมันบ่เอาก็ถือฮอดสามโตเนาะปาด
ก็บ่เว้าออก ก็เลยว่า โอ้ยสิขึ้นเล่นซื่อๆติอีหล่าว่าซั่นดอก ก็ว่าขึ้นเล่นขึ้นหยังกับบ่หัวซ่าแล้วเสยแล้วก็เว้าแต่ในใจซื่อบ่เว้าออกมาในแห้งมามื้อนี้ก็ว่าสิเอาลงอยู่น่ะก็จังไดว่าโอ้อาเทียมัน
อืม อืมก็บ่เว้าให้
นี่อาเทียพ่อหลอกก็เจ้าเสียเงินติว่าซั่น
ผมก็ว่าอยู่ บัด อ้าว
มันมาขายหอมแดง
อันหอมแดงนี่ปลูกหมดปีหมดชาติบ่เนาะคือขายหมดบ่เป็นเนาะ
<laughs> หอมแดงหอมใหญ่
แต่ไม่พอยังเฮงก็จะได้เฮ็ดคือกันนะเด้อหน่อไม้แลกเขา เมื่อนั้นผมว่าอยู่ว่าเอ้า ผมก็ทาดิทาว่าอันลูกสาวแม่ค้ำมาจิต
อืม
โทรมาบอกว่าคันเพิ่นฝันได้มื้อเลขออก
ว่าบ่ได้บ่ฝันดอกแม่ว่าซั่น
ผมลืมอยู่เจ้าหนึ่งอยู่เขาเจ้าบอกโทรไปมื้อเลขออกเด้อยามมื้อเช้าให้โทรมาว่าซั่นผมลืมโทรไป แม่น้องออมสิน
อืม
ได้หางเดียวคอรอ12
อืม
โอ้ย
แล้วถือ10 บาทแล้วซื้อไว้ผมลืมโทรไป
อื
อืมก็เจ้าคือบ่โทรมาว่าอั่นให้
ม
เขาเจ้าบ่มีโทรศัพท์
จัง อืม
เอา
เขาเจ้าว่าโทรไปมันสิไปเข้าบ้านเฮียนหลังข้างๆกันนะเขาเจ้าสิบอก
เอาโทรศัพท์ก็บ่มีเจ้าคือบ่โทรศัพท์ให้เราจักเครื่องเนี่ยคันถึงขนาดนั้น
กาว่าคันถือเลขงวดมึงหันล่ะงวดวันที่
สิซื้อโทรศัพท์ให้เรา
นั่นสิชื่อโทรศัพท์ให้เลยจะให้ติดต่อกันได้จังซี่แหม
ป๊าดแต่เสียดายให้เนาะ
แล้วว่าถือ10 บาทว่าซั่นโอ้ยบักลาว่าสิเป็นลมขาอ่อนลงกระหม่อง
หางเดียวเลย
ห้างเดียวเลยได้ห้างเดียวเลย
พี่อยู่หันบ่ให้เพิ่น
ที่แรกนี่เราบอก6226 มื้อที่ไปตาม
อ่า อืม
เราก็เลยว่าบัดมื้อเลขออกมาอีกเด้อฮะเที่ยเพิ่นมาบอก
อืม ข่อยก็ซื้อนำแต่2662
อืม
กษัตริย์ไตว่าคือกันล่ะ
อ่านว่าเลขแม่น้องออมสินเนาะ
บัดที่นี่ เลขเพราะแต่ว่าเลขออก เลขกลับขึ้นไปถามเพิ่นว่า
อ่า
อันพ่อคือบ่มาซั่น
อื
อันพ่อมานี่ก็ได้เลยแล้ว
ม
ได้เพิ่นมาบอกตัวเดียวเลยบอก12ว่าซั่น
โอ้ขนหัวลุกเลยพี่น้อง
อัน ข่อยบ่มีเงินไหมพ่อว่าซั่นข่อยก็เลยซื้อไว้10
<laughs> ของเขามาเหลือใจแห้งแต่ว่า
บาทถืออีหลีว่าซั่นถือ10 บาทว่าซั่นเอานี่ล่ะดวงเฮาบุญเฮาซ้ำนี่เอาซ้ำนี่สักก้อนโลกซั่นดอก
ไม่ได้ซ้ำนั่นล่ะ
โอ้
เอางวดหน้าเด้อซั่นดอก พี่น้องจังต่ำเด้อครับเด้อ
เอาเด้อพี่น้องแต่เล็ดใจให้เนาะเป็นตาสร้างไว้แห้งให้เนาะ
เป็นเดือใจ อันนั้นอันนี้นั่นล่ะ
เอาเอาเอาเพิ่นสิว่าโสกันยังเลขออกแล้ว ถามแม่ค่ำได้บ่นึง
มันเอาคืนบ่ได้
แม่ค่ำฝันบ่
จ้าฝันอยู่จ้า
แมวก็บ่ทันขึ้นขั้นใดมันบ่แมว
บ่จ้า
หัวนี้แมวบ่ทันขึ้นมีแต่แม่ค่ำฝันอ่ะ
จ้า
โอ้ฝันตองวัดตอนนี้
ฝันฝันฝัน
ฝันล่างหัวเลขเนาะจ้า
ฝันว่าจังใด
ฝันล่างหัวเลขนะครับ
อัน ฝันอันว่า
ความฝันไหมครับวางได้ก็ครับ
จ้า บ้านอันน้องชุ่มแสงเพิ่นมาเป็นลูกไผ่บ้านนี่ล่ะแต่ว่า
บ้านน้องชุมแสงมาเป็นลูกไผ่บ้านนี้
จ้ะแต่ว่าเพิ่นได้ผัวคู่บ้านนี้เพิ่นไปขายอาหารตามสั่งอยู่หนองชุ่มแสง ก็เลยฝันเกี่ยวเพิ่น พ่อเลขออกแล้ว ยามเว้นเลขออกแมันบ่ยามแลง บาดนี้ ก็เลยมาฝันเกี่ยวเพิ่น บาดนี้มื้อนั้นก็โซกันอันว่าไทยหนองชุ่มแสงเพิ่นก็เลยมายามกันเลยมายาม ยายค่ำอยู่เฮือนนี่ล่ะ
ครับ
บาดนี้ก็เลยเว้าเลียงเพิ่นอยู่ยามคืนแล้วมาเลยมาฝัน บาดนี้เลยมาฝัน ฝันว่าเล่าตาย
อืม
เล่าตายมีผู้หญิงสองคนก็เลยว่าก็จะว่าข้าเจ้านั่นเอาใส่โลงศพแล้วล่ะ โลงศพว่างอยู่พื้นมันข้าเจ้าก็เลยเอาอันคนตายนี่ใส่โลงศพไว้แล้วล่ะ บาดนี้ผู้หญิงสองคนก็เลยโศกันว่า ห้วย ก็เลยได้ยินเนาะฟังข้าเจ้าเว้าอยู่ อัน เล่าตายนี่พ่อสออัน เล่าเกิด เราเกิดอัน01ว่าซั่นอีผู้หญิงน่ะเราขึ้นพ.ศ. 01ปะนะ อีอันอีหนึ่งก็เลยว่าโอ้ยบ่แม่นดอกว่าซั่น เราเกิดพ.ศ. 11นี่เอาคนจริงลูก <laughs> คนนั้น
อื
คน
อืมคน
ม
จริงลูก
ชิง
ในฝันแม่นบ่คะแม่
จ้ะในฝันผู้ที่สองนั่นก็เลยว่าเราเกิดพ.ศ.
อืม
11ผู้ก่อนนี่เว้าว่าพ.ศ.
01
01บัดนี้ก็เลยโสกันบ่แม่นพ.ศ. อันพ.ศ. 11พ.ศ. เกิดเล่าก็เลยวางสิ
อืม
เล่าได้55ปี
ความเป็นจริงเล่าเกิดพศใดแท้แม่
เราได้ 35 ปี
ก็สิเกิดพ.ศ. 11พร้อมกันกับน้องสาวนี่
อื
ป้าดคนคิงไหมครับลูกครับ
ม
เอามาเบิ่งใกล้ๆก็ได้ไหมครับสิว่าตัวเนาะพี่น้องเพิ่นบอกไปคนคิงก็ลุกคักไหม
จังหวะ จังหวะอัน
ศูนย์อันคนหนึ่งว่า01มันคือไกลกันกับ11แท้แม่
ตั้งทับลาบอยู่
กัจังหวะนั่นล่ะ
อื มยัง
เราเกิดอันก็เลยไปถามน้องสาวว่าอันพร้อมกันบ่ว่าซั่นกับอันยายหงวนนี่พร้อมกัน โอ้ย
อืม
กูก็เกิดพ.ศ. 11นั่นแหละว่าซั่นก็55ปีนั่นแหล้วว่าซั่นผู้น้องสาวว่าพร้อมกันวางสิไหมพ.ศ.
อื ม
11 จังว่า
อายุ 55มันบ่
จ้ะ55
เอาวันนี้คือมีแต่เลขเบิ้ลวะ
จังว่าอันเอา
อืม
คือ เพิ่นสิมาให้โชคบ่ก็เลยวางสิคือจังอันหนึ่งคือจัง
ฝันว่าเพิ่นตาย
จ้าฝันว่าเพิ่นตายเลยใส่กระโหลงกันหยังแล้ว
อายุ 51
ซุ่มนั่นก็เลยโศกันผู้หญิงเลยโศกันสองคนนั่น แม่ก็เลยยืนฟังอยู่
อัน
55นี่อายุ 55
อายุ
จ้ะอายุแล้ว55
11นี่พ่อสอเกิด
จ้ะ
อืม แต่ว่าคนหนึ่งบอกว่าเพิ่นเกิดพศ01มันบ่แม่นมันบ่
จ้ะ
ว่ามันจริงมันเกิดพศ11
จ้ะ ยังว่าเอ้าว่าเป็นก็เจ้าบอกเลขบ่ก็เลยว่าเอ้าคือฝันแปลกแต่ว่าซั่น
อื ม มีสำเนียงบ่ค่ะ
เดี๋ยวที่
อ้าว
ขึ้นตัวเลขให้ก็เด้อนะครับ
มี01มี11มี55 11พศเกิดอายุเพิ่นตายจริงๆอายุ55ปี ขันแม่นความเป็นจริงเนาะก็จะสิติดขางโลง56อยู่เนาะลูกเนาะ
แม่น
เพิ่นสิเพิ่มให้ปีหนึ่ง56เลยค่ะมันตายอีหลีนะเนี่ย
จ้ะ
เพิ่นสิเขียนขางโลง5 56 55 55แล้วกลายเป็น56อ่ะนะ ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี่แม่นบ่คะแม่
จ้ะมีตัวนี้
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเพิ่นฝันหน่อยๆนะคะ
สามคู่นี่แหละจ้ะ
ฟ
ตายั
นซ้ำนี่แต่ว่าเลขนี่ มีคนเบ้าถึงอยู่นี่มีอยู่3คู่เด้อครับเด้อ
เพิ่นเถียงกันในฝันเนาะผู้หนึงว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นเกิดพศ11ผู้หนึงว่าบ่
มีเลขอยู่ 3 คู่ครับ
พากันโศกัน
แม่นพศ 01เพิ่นเถียงกันในความฝัน
อืม
เพิ่นเลยคิดว่าเพื่อบอกเลขนะคะ
ครับเฮาก็บ่รู้เนาะครับ ว่าสิจับเอาคู่ใดสิจับเอาความเว้าของผู้ใด เพราะฉะนั้นแล้วทางช่องของเฮานี่ครับแอดมินทั้งสองช่องสามช่องนี่ก็เลยจับเอาตัวเลขสามตัวนี่แหละให้พี่น้องได้เบิ่งเอาโลดนะครับ
จ้ะ
พิจารณาซอยกัน
จังว่าเอาคือได้เป็นตัวเลขเนาะหวดนี้เนาะว่าซั่นว่า
อืม
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ
เออสิออก 11
ขอบคุณแม่ค่ำหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางวันนี้ให้ FC โชคดีกับแม่ค่ำนะคะ
ลองเบิ่งนะครับ เด้อเอาไปเสี่ยงลองเบิ่งนะครับ